สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Fairy Tail Forces Unite นะครับ ก็จากที่ไม่กี่วันก่อนเจมี live stream ลองเล่นตัวเกมนี้เซิร์ฟจีนไป ก็มีเพื่อนๆ inbox เข้ามาถามค่อนข้างเยอะครับว่าแบบโหลดยังไง สมัครยังไง แล้วก็ของเซิร์ฟไทยเนี่ยเปิดวันไหนสำหรับการโหลดแล้วก็การสมัครนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเหมือนเวลาเราเล่นเกมจีนเซิร์ฟจีนแบบทั่วไปเลยครับ คือใครที่เคยทำของเกมอื่นมาแล้วเนี่ยก็สามารถใช้วิธีเดิมได้เลยครับ อันนี้คือแบบอย่างเกมนี้นี่สะดวกมากเลยนะครับ เราไม่ต้องต่อ VPN ด้วยทั้งตอนที่เราโหลด หรือว่าตอนที่เราเล่นเลย ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำมาก่อน ก็เดี๋ยวพาไปดูวิธีการในคลิปนี้นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวตอนท้ายมีแถมในเรื่องของ setting ในเกมด้วยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเซิร์ฟไทยเปิดวันไหน ก็ในปัจจุบันวันที่ทำคลิปนะครับ ทางเพจ Official เนี่ยเขายังไม่ประกาศวันออกมานะครับ แต่ว่าที่เห็นล่าสุดคือมีวันแบบคาดการณ์ครับ โชว์ขึ้นมาใน Apple Store ก็จะเป็นวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ แต่วันคาดการณ์เนี่ยปกติมันก็จะไม่ได้ตรงซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็เอาเป็นว่าประมาณวันที่ 9 ละกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมาโหลดตัวแอป TapTap กันไปก่อน มันจะเป็นเหมือนแบบ Apple Store Google Store เนี่ยแหละครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นพวกแอปนอกเกมนอกซะส่วนใหญ่ ก็คือจริงๆเราจะโหลดตัวเกมนี้แบบตรงๆเลยก็ได้ครับ แบบเป็น search หา APK ในเน็ตก็ได้ แต่เจว่าผ่านแอปนี้มันก็ค่อนข้างสะดวกดีครับ แถมเผื่อในอนาคตเนี่ยเผื่อเราไว้ใช้หาเกมอื่นๆเพิ่มเติมได้ด้วย ก็สำหรับวิธีการโหลดนะครับ ก็เข้ามาตัวเว็บไซต์ลิงก์ตามบนจอได้เลยครับ หรือว่าเราพิมพ์ใน Google ก็ได้ครับ พิมพ์แค่ว่า TapTap เนี่ยก็น่าจะขึ้นมาแล้ว พอเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็กดที่ปุ่มดาวน์โหลดบริเวณกลางจอได้เลยครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์สำหรับติดตั้งมานะครับ ก็แค่นั้นเลยครับ เสร็จเลย อย่างของ Android เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ APK มาให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดตัวแอปขึ้นมา อย่างนี้จะอยู่ในหน้าจอหลักของมันนะครับ เราก็ไปที่บริเวณขวาบนเลยครับ ที่เป็นรูปแว่นขยาย ปุ่ม search นะครับ ก็ใส่ชื่อเกมไป search ว่า Fairy Tail เฉยๆก็น่าจะเจอแล้วครับ นี่นะ search ว่า Fairy Tail จริงๆ มันจะมีโชว์มาหลายเวอร์ชันเลยครับเนี่ย ไล่มาประมาณ 4 เวอร์ชันนะ แต่ว่าตัวที่เราจะเล่นกันจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Fairy Tail Magic Guide ชื่อเซิร์ฟจีนมันจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟไทยซะทีเดียวนะครับ เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดที่บริเวณตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้ของเจเป็น Open เพราะว่าเจมีลงในเครื่องไว้แล้ว จากนั้นพอเราลงตัวเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าตัวเกมมาโหลด patch ให้เสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นเข้าสู่หน้าล็อกอินครับ ตามที่โชว์ในจอตอนนี้ มันจะมีให้เลือก2 option นะครับ ก็คือจะเป็นล็อกอินผ่าน WeChat ก็ได้ หรือว่า QQ ก็ได้ ก็อันนี้แล้วแต่เราเลยครับ เราสะดวกตัวไหนเนี่ยใช้ตัวนั้นได้เลย แต่เดี๋ยวในคลิปนี้จะสอนเป็นของ WeChat ละกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวลองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสมัครง่ายกว่าครับ ก็ขั้นแรกนะครับ เราโหลดแล้วก็เปิดตัวแอป WeChat ขึ้นมา อันนี้คือสามารถหาได้จากใน store ไทยปกติเลยนะครับ เราจะได้หน้าตาประมาณบนจอ เราก็กดที่ปุ่มลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ บริเวณขวาล่างของจอ เสร็จแล้วมันจะมีขึ้นประมาณว่าเงื่อนไขการใช้งาน หรือว่ายอมให้ WeChat ใช้งานตรงส่วนนู้นส่วนนี้ เราก็กดโอเค กด next ไปเรื่อยๆนะครับ จนได้เป็นหน้าลงทะเบียนตามในจอ อันนี้เราก็ใส่ข้อมูลไปครับ ไม่มีอะไรชื่อเบอร์โทรรหัสผ่านนะครับ ตรงเบอร์โทรเนี่ยตัดเลข0ออกด้วย เสร็จแล้วก็กดยอมรับกับกดลงทะเบียนนะครับ ซึ่งขั้นตอนถัดไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่หลายๆคนติดแล้วก็แอบวุ่นวายอยู่เหมือนกัน ก็คือมันจะให้ตัวเรา verify ตัวเราหรือว่า ID เราเนี่ยแหละครับว่าแบบเป็นคนเล่นจริงๆนะไม่ได้เป็นแบบ Account ผี Account ปั๊มอะไรอย่างนี้ โดยที่ขั้นตอนของมันนะครับก็คือเราต้องเอา QR code ของเราเนี่ยครับไปให้คนอื่นสแกนนะครับโดยที่คนที่สแกนเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มี Account WeChat อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดสมมุติเป็นผู้ใช้งานจากประเทศเดียวกันนะครับก็คือ Account เนี่ยต้องมีอายุเกิน 1 เดือน หรือว่าถ้าเป็นคนจากประเทศจีนนะครับก็เกิน 6 เดือน ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเป็นแค่นี้เนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างง่ายใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาคือคนที่สแกนให้เราเนี่ยเขาจะมีโควต้าจำกัดด้วยนะครับก็คือต้องไปเช็คกับเขาก่อนว่าเขาไม่ได้แบบมีสแกนให้คนอื่นไปจนหมดโควต้าแล้วนะอะไรประมาณนี้ รวมถึงคนที่สแกนให้เรานะครับก็ต้องใช้งานตัว WeChat เนี่ยแบบไม่ผิดกฎอะไรด้วย ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราสมัครอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเข้าตัวแอปไปเนี่ยหน้าหลักเราจะเป็นประมาณในจอใช่ไหมครับเราก็คลิกเครื่องหมายบวกเนี่ยตรงบริเวณขวาบนเลย มันจะมีปุ่มสแกนอยู่ครับก็คือเราเข้าตัวเกมเนี่ยไปที่หน้าล็อกอินตะกี้นะครับเลือก WeChat แล้วก็ใช้ตรงนี้เนี่ยครับสแกนไปก็จะเข้าเกมได้แล้วครับ ซึ่งพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณในจอตอนนี้ เราสามารถเลือกที่บรรทัดบนตัวนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการเลือกเซิร์ฟเวอร์ โดยที่พอเราเข้ามาถึงนะครับมันก็จะมีรายละเอียดตัวละครของเราครับในเซิร์ฟต่างๆ อย่างนี้ครับเจมีสมัครไว้4เซิร์ฟนะครับตัวเลขเซิร์ฟเนี่ยก็ดูตรงนี้ก็ได้ 80 82 5 30 โดยนี้ถ้าเกิดสมมติใครมาครั้งแรกนะครับจะเลือกตัวเซิร์ฟเนี่ยก็เลือกจากพวกนี้ได้เลยครับเนี่ยมันจะมีเลขบอกนะครับก็เลขเยอะเนี่ยคือเปิดทีหลังนะ ประมาณนี้ครับไล่ไป มันต่างกันยังไง ก็ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟใหม่เนี่ยก็คือมันเพิ่งเปิดใช่ไหมครับเราก็พอจะตามคนอื่นทันไต่ rank ต้นๆได้เล่นกิจกรรมได้อันดับดีๆได้ แต่ว่าของที่ส่วนตัวจะย้ายมาเซิร์ฟเบอร์ต้นๆเนี่ยเพราะว่าจะมาหาข้อมูลครับคืออยากดูว่าถ้าเกิดสมมติเซิร์ฟเราเปิดไปนานๆแล้วเล่นไปนานๆแล้วเนี่ยตัวละครทีมหรืออุปกรณ์ของเราเนี่ยมันควรจะไปแนวทางไหนยังไง แบบอยากดูว่าเซิร์ฟที่เขาเล่นไปนานๆเนี่ยเขาใช้ทีมประมาณไหนอะไรประมาณนี้ครับแบบหาข้อมูล ก็อันนี้แล้วแต่เราเลยครับเราจะเล่นเซิร์ฟไหนก็ได้หลักๆก็คือเล่นเตรียมตัวรอสำหรับเซิร์ฟไทยถูกไหมครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Setting ก็ตอนแรกนะครับเราอยู่ที่หน้าปกติใช่ไหมครับเรามาที่บริเวณขวาล่างครับจะเป็นไอคอนนี้นะครับที่เป็นรูปการ์ด2ใบแล้วก็คลิกขึ้นมานะครับเสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปตัวนี้ครับที่เป็นรูปฟันเฟือง โดยที่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Setting ที่เจแปลมาให้แบบคร่าวๆนะครับก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจะใช้ตัว Google Translate แปลมานะครับถ้าเกิดมีตรงไหนตกหล่นไปหรือว่าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็มันจะมีบางส่วนด้วยครับที่ส่วนตัวเจข้ามไปเพราะส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ค่อยสำคัญหรือบางอันก็จะแบบไม่รู้เรื่องไปเลยครับว่าแบบมันหมายถึงตรงไหนยังไง โดยที่ Setting นะครับมันจะแบ่งเป็น4หมวดใหญ่ครับตามในจอเลยเรื่องของกราฟิกเสียงระบบเกมแล้วก็ระบบเพื่อนส่วนกราฟิกที่สำคัญนะครับก็จะเป็น4บรรทัดล่างตามในจอเลยก็จะมีเรื่องของจำนวนคนในฉากคุณภาพของรูปภาพความลื่นแล้วก็เรื่องของแสงเงาอันนี้ดูง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมติจะปรับแบบสูงสุดนะครับก็ปรับเป็นซ้ายหมดเลยก็ได้แต่ก็คือลองๆก่อนนะครับว่าไม่ได้ทำให้มือถือของเราเนี่ยร้อนหรือว่า lag จนเกินไป เสร็จแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของเสียงครับ อันนี้ก็ทั่วไปเลยครับ สามารถปรับเพลงก็ได้ Sound Effect ก็ได้ เสียงพูดตัวละครก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครจะปิดเลยนะครับ ก็มีปุ่ม mute เหมือนกัน ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบเกม อันนี้ปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็จะมีทั้งแบบปิดเปิดคำชวน ชวนเพื่อน ชวนปาร์ตี้ ปิดเปิดการแจ้งเตือน หรือว่าจะมีเรื่องของปิดเปิด PK ปิดเปิด tutorial ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าอย่าง tutorial เนี่ย ถ้าเกิดเจเข้าใจไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นปิดได้แค่บางส่วนนะ ถ้าเกิดเป็นระบบสำคัญสำคัญแบบตัวละครเราเพิ่งเลเวลถึงเนี่ยครับ อันนั้นมันน่าจะบังคับดูนะ แล้วก็อย่างบรรทัดล่างๆเนี่ยครับ มีปิดเปิดให้คนที่แบบไม่รู้จักเนี่ยมาเยี่ยมสวนเราได้หรือเปล่า ก็เกมนี้มีระบบสวนด้วยนะครับ แต่ว่าเจยังไม่ได้ไปดูรายละเอียดมาเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ไปดูมาให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบเพื่อนครับ ก็จะมีปิดเปิดว่าแบบจะรับข้อความ inbox หรือเปล่า แจ้งเตือนไหม หรือว่าถ้าเกิดรับเพื่อนเนี่ยจะรับเป็นเพื่อนที่เลเวลตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไป ประมาณนี้ครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการโหลด การสมัคร การ setting Fairy Tail Forces Unite เซิร์ฟจีน ก็ยังไงถ้าเกิดใครกะจะมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ตอนนี้เจกำลังลองๆอยู่เซิร์ฟ5ครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่รีบยังไงจริงๆ เดี๋ยวรอเจอกันเซิร์ฟไทยก็ได้เหมือนกันครับ ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม